สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรี น้อยวิเศษ รหัสนักศึกษา 5804039682 เอกการศึกษาปฐมวัย แนวคิดที่ดิฉันนำสื่อการสอนชิ้นนี้มานะคะ เป็นการเล่นเกมนับภาพหาตัวเลข ที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านร่างกายค่ะ ด้านที่ 2 ด้านอารมณ์จิตใจค่ะ ด้านที่ 3 ด้านสังคม และด้านที่ 4 คือด้านสติปัญญาค่ะ เด็กที่ได้เล่นเกมนี้นะคะ จะได้ฝึกสมาธิและการเชื่อมโยงทักษะการสังเกต การจำตัวเลข ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ การนับและหาตัวเลข และการเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าน้อยกว่าของภาพ จุดประสงค์ 1 เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีความสนใจในการนับเลข 2 ฝึกสมาธิ และรู้จักการสังเกตเปรียบเทียบค่ะ
วิธีการใช้สื่อเกมนับภาพหาตัวเลข ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพรูปแรกค่ะ หารูปเต่าเรามีแล้วคือ1ตัวใช่ไหมคะ ไหนดูซิใช่1ตัวไหม เด็กดูค่ะมี1ตัว ตัวต่อไปค่ะ รูปอะไรคะ รูปปลา จากนั้นให้เด็กไปนับกรอบสี่เหลี่ยมอันใหญ่ว่ามีปลากี่ตัว เด็กๆนับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 มีกี่ตัวคะ มี3ตัวจากนั้นให้เด็กๆไปหยิบตัวเลขที่เรานับได้เมื่อกี้ค่ะ แล้วนำไปหมุนตัวเลขใส่กับรูปภาพที่เรานับได้เมื่อกี้ค่ะ ปลามีกี่ตัวคะเด็กๆ 3ตัวถูกต้องค่ะ
ประโยชน์ในการเล่นเกม การนับภาพตัวเลข เด็กเกิดสมาธิในการนับ และเกิดความคิดในการหาตัวเลข 2. การนับที่เด็กๆนับได้และจำตัวเลขได้ ก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ